จอห์นวิคคนใหม่ของวงการได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วครับ เต็มไปด้วยองค์ประกอบที่ทำให้ผมนึกถึงหนังแอคชั่นยุค เก้าสิบ ทั้งดุเดือดและก็มันอย่างต่อเนื่องจนผู้ชมเนี่ยนั่งไม่ติดเลยนะครับ การต่อสู้ที่มาแบบครบทุกรูปแบบทั้งการต่อสู้แบบประชิดตัว การยิงปืนต่อสู้ ระเบิด การขับรถไล่ล่า และฉากต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ในช่วงท้ายเรื่องที่มักจะเกิดขึ้นในสถานที่ปิด โดยทุกฉากแอคชั่นนั้นเน้นความหนักหน่วง รุนแรง Welcome to Filmment Podcast. สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment Review นะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Nobody คนธรรมดา นรกเรียกพี่ ฮัตช์ชายหนุ่มผู้มีชีวิตอันแสนธรรมดาคนหนึ่งครับ กลับต้องพบเจอกับอันตรายสุดขั้ว เมื่อเขาบังเอิญไปเหยียบหางของยูเลียน มาเฟียรัสเซียจอมโหด ที่พร้อมจะตามล่าเขาและครอบครัวอย่างไม่ลดละ ฮัตช์จึงต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวในอดีตของเขาเพื่อปกป้องครอบครัวให้ได้ หลังจากเคยสร้างความประทับใจให้กับผมเป็นอย่างมากนะครับ กับภาพยนตร์แอคชั่นสุดระห่ำอย่าง Hardcore Henry ที่เลือกจะเล่าเรื่องด้วยความแปลกแหวกแนวอย่างการใช้มุมกล้องแทนสายตาของตัวละครตลอดทั้งเรื่องครับ เมื่อผู้กำกับภาพยนตร์ชาวรัสเซียอย่างอิลยา นายชูเลอร์ กลับมาอีกครั้งกับภาพยนตร์แอคชั่นเรื่องใหม่อย่าง Nobody คนธรรมดา นรกเรียกพี่ ผมจึงไม่ลังเลเลยครับที่จะรีบตีตั๋วรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้ แต่การกลับมาครั้งนี้ของอิลยา นายชูเลอร์ ไม่ได้มาพร้อมกับงานเทคนิคที่แพรวๆครับ แต่เป็นการพาผู้ชมเดินทางย้อนเวลาสู่การรับชมภาพยนตร์แอคชั่นที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของหนังบู๊ยุค เก้าสิบ ครับ Nobody คนธรรมดานรกเรียกพี่ มาด้วยเรื่องราวที่เรียบง่ายและเห็นได้ทั่วไปจากภาพยนตร์แอคชั่นหลายต่อหลายเรื่องในยุคนี้ครับ กับการที่ตัวละครหลักนั้นเป็นมือสังหารที่ต้องการจะวางมือ และก็ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข แต่ก็มีเหตุให้พวกเขาต้องวาดลวดลายอยู่เสมอครับ ไม่ว่าจะเป็นไบรอัน มิลส์ที่ต้องออกตามหาลูกสาวใน Taken หรือจอห์นวิกที่ต้องตามล่าคนที่ฆ่าหมาของเขา โดยภาพยนตร์เลือกเล่าเรื่องราวของฮัตช์ แมนเซล ชายหนุ่มที่มีชีวิตเรียบง่ายและก็อาศัยอยู่กับครอบครัว แต่แล้ววันหนึ่งครับ พวกเขาเกิดถูกโจรขึ้นบ้าน และโจรก็บังเอิญไปขโมยสร้อยข้อมือแมวเหมียวของลูกสาวของเขาครับ จนทำให้ฮัตช์ต้องออกตามหาสร้อยเส้นดังกล่าว จนเรื่องราวบานปลายใหญ่โตจนทุกคนต้องตกอยู่ในอันตรายครับ การที่หนังเลือกใช้เนื้อเรื่องที่เรียบง่ายและเป็นสูตรสำเร็จนั้นไม่ใช่ปัญหานะครับ เนื่องจาก Nobody เป็นภาพยนตร์ที่เน้นแอคชั่นและความบันเทิงเป็นหลักอยู่แล้ว แต่ในความเรียบง่ายของบทภาพยนตร์นั้นก็ยังมีปัญหาให้เห็นอยู่บ้างเหมือนกันครับ โดยภาพยนตร์นั้นเลือกจะเปิดประเด็นหลายอย่างที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวละครเอาไว้ แต่กลับไม่ได้ถูกขยายความอย่างครบถ้วนครับ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตคู่ที่กำลังประสบปัญหาของฮัตช์ หรือการที่ลูกชายของฮัตช์มองพ่อตัวเองว่าเป็นไอ้ขี้แพ้ ซึ่งทั้งสองประเด็นนี้นะครับส่งผลโดยตรงกับการตัดสินใจของตัวละครหลัก และยังเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากอีกด้วย แต่น่าเสียดายที่ตัวหนังเลือกจะปล่อยประเด็นเหล่านั้นทิ้งไปครับ ในแง่ของฉากแอคชั่นที่เป็นจุดเด่นของภาพยนตร์เรื่อง Nobody นั้น เต็มไปด้วยองค์ประกอบที่ทำให้ผมนึกถึงหนังแอคชั่นยุค เก้าสิบ ครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่พระเอกเนี่ยจะต้องพูดประโยคเท่ๆก่อนจะยิงปืนแทบทุกครั้งนะครับ หรือการต่อสู้ที่มาแบบครบทุกรูปแบบครับ ทั้งการต่อสู้แบบประชิดตัว การยิงปืนต่อสู้ ระเบิด การขับรถไล่ล่า และฉากต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ในช่วงท้ายเรื่องที่มักจะเกิดขึ้นในสถานที่ปิดครับ ซึ่งแม้จะเป็นรสชาติที่ไม่ใหม่นักนะครับ แต่มันก็ยังคงอร่อยอยู่เสมอ โดยทุกฉากแอคชั่นนั้นไม่ได้มาในรูปแบบที่สวยงาม หรือโชว์ศิลปะการต่อสู้มากมายนักนะครับ แต่เป็นฉากแอคชั่นที่เน้นความหนักหน่วง รุนแรง และเอาเป็นเอาตายเป็นหลักครับ นอกจากนี้ภาพยนตร์เรื่อง Nobody ยังมีการแทรกมุกตลกได้อย่างลงตัวอีกด้วย โดยทุกอย่างถูกยกระดับให้สนุกขึ้น ด้วยเทคนิคและงานสร้างที่ทันสมัยของยุคปัจจุบัน พร้อมกับการตัดต่อที่มีสไตล์อย่างชัดเจนครับ อีกหนึ่งสิ่งที่ภาพยนตร์ทำได้เป็นอย่างดีก็คือ การสร้างบุคลิกของตัวละครอย่างฮัชครับ โดยตัวภาพยนตร์นั้นออกแบบทั้งรูปลักษณ์ภายนอกและลักษณะนิสัยของฮัชให้ดูเป็นคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งครับ ไม่มีอะไรที่เหมือนกับนักฆ่าเลยแม้แต่น้อยนะครับ แต่เมื่อถึงเวลาที่เขาต้องโชว์ฝีมือเนี่ย เขาก็จะเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งได้ในทันทีครับ และด้วยความที่เขาห่างหายจากการต่อสู้ไปนาน บวกกับอายุที่มากขึ้นด้วยเนี่ยทำให้ฮัชไม่ได้เป็นตัวละครที่เก่งกาจมากจนเกินไปครับ แต่ดูเป็นเพียงคนธรรมดาที่มีฝีมือในการต่อสู้ เจ็บเป็น และพ่ายแพ้ได้อยู่บ้างเหมือนกันครับ ซึ่งการเลือกนักแสดงอย่าง bob odenkirk มารับบทนั้น เป็นสิ่งที่ถูกต้องมากๆครับ เพราะเขาสามารถทำหน้าที่ของเขาได้อย่างยอดเยี่ยม กับการแสดงเป็นทั้งสองตัวตนของตัวละครครับ หนึ่งสิ่งที่ผมเสียดายมากๆสำหรับหนังเรื่องนี้ก็คือ ตัวละครอย่างยูเลียนวายร้ายคนสำคัญของเรื่องครับ เขามีบทบาทที่น้อยเกินไปสักหน่อยครับ บวกกับฉากแอคชั่นสุดท้ายเนี่ย ซึ่งทำมาได้ดีมากๆนะครับ ทั้งดุเดือดและก็มันอย่างต่อเนื่องจนผู้ชมเนี่ยนั่งไม่ติดเลยนะครับ จนกระทั่งเหตุการณ์ดำเนินมาถึงช่วงไคลแม็กซ์ที่เป็นการต่อสู้ระหว่างฮัชกับยูเลียน การต่อสู้นี้มันกลับจบลงอย่างรวดเร็ว และก็ไม่มีอะไรให้ลุ้นเท่าที่ควรครับ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยภาพยนตร์เรื่อง Nobody คนธรรมดานรกเรียกพี่ ก็ยังเป็นหนังที่บันเทิงมากๆอยู่ดีครับ โดยเฉพาะใครที่กำลังคิดถึงกลิ่นอายของภาพยนตร์แอคชั่นยุค เก้าสิบ แล้วก็รีบตีตั๋วไปรับชม Nobody คนธรรมดานรกเรียกพี่กันในโรงภาพยนตร์ได้เลยครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Nobody คนธรรมดานรกเรียกพี่ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ การหยิบยื่นโอกาสที่สองให้กับศัตรู โดยภาพยนตร์นั้นถ่ายทอดประเด็นดังกล่าวผ่านตัวละครอย่างฮัตช์ครับโดยเขามักจะหยิบยื่นโอกาสที่สองให้กับศัตรูของเขาอยู่เสมอจากเหตุการณ์ในช่วงต้นเรื่องนะครับที่เขาถูกโจรบุกเข้ามาขโมยเงินในบ้านของเขา ฮัตช์ก็เลือกที่จะไม่ใช้ความรุนแรงกับโจรและปล่อยให้พวกเขาเดินออกไปโดยไม่เจ็บตัวอะไรเลยครับ ทำให้เขาถูกคนรอบตัวดูถูกว่าเป็นคนไร้น้ำยาและเป็นไอ้ขี้แพ้ที่ไม่สามารถปกป้องครอบครัวจากโจรได้เขาก็เลือกที่จะปล่อยวางและก็ก้มหน้าก้มตาทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปครับ และแล้วภาพยนตร์ก็ดำเนินมาถึงฉากที่สำคัญที่สุดฉากหนึ่งของเรื่องนะครับซึ่งก็คือการที่ฮัตช์หยิบยื่นโอกาสที่สองให้กับยูเลียนมาเฟียรัสเซียจอมโหดที่กำลังตามล่าเขาอยู่ครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าด้วยความที่เป็นวายร้ายของเรื่องเนี่ยยูเลียนไม่ยอมอยู่แล้วครับจนนำมาซึ่งสงครามระหว่างยูเลียนและก็ฮัตช์ซึ่งผลลัพธ์เนี่ยจะเป็นยังไงต้องไปติดตามกันในภาพยนตร์นะครับ นอกจากนี้นะครับตัวหนังยังมีการสำรวจประเด็นดังกล่าวผ่านปูมหลังของตัวละครอย่างฮัตช์อีกด้วยครับโดยฮัตช์ตัดสินใจที่จะวางมือหลังจากได้พบเจอกับเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งในอดีตนะครับผมจะไม่เล่านะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่เหตุการณ์นี้เนี่ยมันทำให้เขาคิดได้ครับว่าเขาควรจะให้โอกาสตัวเองในการเริ่มต้นชีวิตใหม่เช่นเดียวกันครับ และการได้รับโอกาสในการวางมือของเขาจึงทำให้เขาเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงทุกความรุนแรงที่มีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นการที่เขาเลือกจะไม่ทำร้ายโจรที่มาบุกบ้านเพื่อให้เกิดความเสียหายให้น้อยที่สุดนะครับหรือการพยายามต่อรองกับยูเลียนเพื่อสงบศึกเพราะไม่ต้องการสร้างความแค้นต่อกันอีกต่อไปครับ เนื่องจากฮัชนั้นรู้ดีครับว่าคุณค่าของโอกาสในการเริ่มต้นชีวิตใหม่นั้นมีค่ามากขนาดไหนสำหรับตัวเขาฮัชจึงยอมที่จะถูกคนอื่นมองว่าเป็นคนไร้ศักดิ์ศรีเป็นไอ้ขี้แพ้และเป็นคนที่ไม่มีทางสู้เพราะเขาสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าอย่างการให้อภัยได้สำเร็จแล้วนั่นเองครับ และเมื่อทุกคนในครอบครัวมองเห็นตัวตนที่แท้จริงของฮัชจึงได้เข้าใจการตัดสินใจของเขามากขึ้นนะครับนำมาซึ่งการยอมรับในตัวกันและกันและความสัมพันธ์ที่พัฒนามากขึ้นกว่าเดิมเบคก้าภรรยาของฮัชก็ได้เข้าใจตัวตนของสามีของเธอผ่านเรื่องราวที่เขาต้องเผชิญนะครับ ส่วนเบลคลูกชายของเขาก็ยอมรับในตัวพ่อของเขามากขึ้นเนื่องจากเขาได้รู้ความจริงครับว่าฮัชสามารถทำอะไรได้บ้างแต่สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือการที่ฮัชเลือกจะเป็นคนยอมอยู่เฉยในบางครั้งไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนขี้แพ้ครับแต่มันเป็นเพราะว่าฮัชเห็นคุณค่าที่แท้จริงของโอกาสและยอมทุกอย่างเพื่อจะรักษาโอกาสของเขาไว้นั่นเอง ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่หกคะแนนครับอย่างที่บอกไปในช่วงรีวิวครับว่าผมไม่มีปัญหาเลยนะครับกับการที่หนังเนี่ยเลือกจะเดินตามสูตรสำเร็จแบบเป๊ะๆครับแต่จะติดก็ตรงที่หลายต่อหลายประเด็นเนี่ยมันไม่ได้ถูกตอบอย่างชัดเจนในหนังครับซึ่งประเด็นเหล่านั้นเนี่ยน่าจะทำให้หนังมีมิติมากขึ้นและก็ทำให้มันเป็นมากกว่าหนังแอคชั่นธรรมดาทั่วไปอีกด้วยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะในแง่ของความบันเทิงนั้น Nobody ตอบโจทย์ครับ ในส่วนของงานสร้างนั้นผมขอให้ไว้ที่เจ็ดคะแนนนะครับหนังสามารถสร้างฉากแอคชั่นได้อย่างดุดันและก็สมจริงสมจังมากๆนะครับโดยเฉพาะฉากบนรถเมล์เนี่ยโอ้โหมันจริงๆครับนอกจากนี้ฉากใหญ่ในช่วงท้ายเรื่องก็ยังมีการออกแบบฉากได้ดีและก็มีการตัดต่อที่ยอดเยี่ยมนะครับทำให้ช่วงท้ายของเรื่องเนี่ยสนุกมากๆครับ ในส่วนของนักแสดงนั้นขอให้ไว้ที่เจ็ดคะแนนครับเรียนตามตรงนะครับว่าผมเองไม่เคยรับชมผลงานของ bob odenkirk มากเท่าไหร่นะครับแต่ในภาพยนตร์เรื่อง Nobody เนี่ยเจ้าตัวก็ทำได้ดีครับกับการสร้าง character ของอดีตมือสังหารที่พยายามจะปลีกวิเวกออกจากวงการแล้วแกก็ดูเรียบร้อยมากจริงๆนะครับแต่พอบทจะต้องต่อสู้ปกป้องครอบครัวเนี่ยแกก็กลายเป็นอีกคนหนึ่งเลยครับตรงนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆครับ ในส่วนของข้อคิดที่ได้นะครับขอให้ไว้ที่ห้าคะแนนครับหนังแบบนี้จะให้มีข้อคิดมีปรัชญาหรือว่าแฝงแง่มุมชีวิตอะไรมากมายมันคงจะเป็นไปไม่ได้แหละครับแต่อย่างน้อย Nobody ก็มีประเด็นบางอย่างที่เป็นแกนกลางให้กับตัวละครอยู่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นผมขอให้ไว้ที่ห้าคะแนนละกันครับ ในส่วนของความสนุกเนี่ยผมขอให้ไว้ที่แปดคะแนนเลยครับ ถึงจะไม่มีประเด็นอะไรที่ดีเด่มากมายนะครับแต่ต้องยอมรับตามตรงครับว่าหนังมันสนุกมากๆครับโดยเฉพาะการได้หวนกลับไปรับกลิ่นอายของหนังบู๊ยุค เก้าสิบ แบบ Old School เนี่ยเป็นอะไรที่ผมคิดถึงมากๆครับเสียอย่างเดียวครับที่หัวหน้าใหญ่มันอ่อนไปสักหน่อยครับเลยขอหักคะแนนตรงจุดนี้ไปสองคะแนนครับ จากคะแนนทั้งห้าส่วนนะครับหารเฉลี่ยกันออกมาแล้วทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Nobody คนธรรมดานรกเรียกพี่ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ หกจุดหก คะแนนครับ และนี่ก็คือ Filmment Review สำหรับภาพยนตร์เรื่อง Nobody คนธรรมดานรกเรียกพี่นะครับบอกได้เลยครับว่า John Wick คนใหม่ของวงการได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วครับ ต้องขอฝากไว้อีกเช่นเคยครับสำหรับช่องทางการรับฟังนะครับไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast Podbean Spotify รวมไปถึง YouTube Channel นะครับต้องฝากผู้ฟังทุกท่านไปกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ และตอนนี้ Filmment มีกลุ่มแล้วนะครับเป็นกลุ่ม Open Chat ทาง ไลน์ ครับสามารถกดค้นหาในฟังก์ชัน Open Chat และก็พิมพ์คำว่า Filmment และกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับหรือหากใครทำไม่เป็นนะครับผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ในช่องคอมเมนต์นะครับใน อี พี หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
Filmment Podcast.